สวัสดีค่ะ วันนี้แอดก็จะมารีวิวสวน ของแอดนะคะที่เป็น ในส่วนมรดกที่คุณพ่อให้นะคะ ก็ จะเป็นสวนที่ไม่ได้รับการดูแลเลยนะคะก็ทุกอย่างพังหมดเลยนะคะเหลือแต่ความทรงจำ ที่มันดีสำหรับแอดนะแต่ว่าก็คือแอดก็เศร้านิดหนึ่งที่พ่อคิดว่าแอดจะสามารถดูแลสวนให้มีชีวิตชีวาเหมือนตอนที่พ่ออยู่เนี่ย คือแบบจะ พ่อจะทำสวนตลอดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นต้นไม้นี่แบบ มีผลผลิตตลอดนะ <laughs> แต่ตอนนี้ก็เหลือแต่ ความ พังหมดนะคะทำอะไรก็เจ๊งหมดสำหรับรุ่นลูกนะคะ <laughs> นี่ค่ะทำคอกหมูนะคะเป็นไงคะเจ๊งหมดเลี้ยงกี่รุ่นกี่รุ่นก็เจ๊งนะคะ พี่สาวมาเลี้ยงต่อก็เจ๊งนะคะแล้วก็ เดี๋ยวจะมาพามาเก็บมะม่วงข้างบ้านนะคะ <laughs> ของญาติเนี่ยแหละค่ะเขาไม่อยู่เราก็เก็บเลยอ่ะมาดูพี่สาวเก็บมะม่วงวันนี้ก็คือมะม่วงอกร่องนะคะก็จะเป็นต้นมะม่วงที่พ่อปลูกมานานแล้วนะคะก็ต้นก็นานแล้วเนาะ ก็ปล่อยตามยถากรรมก็ยังให้ผลผลิตอยู่นะคะ ก็มะม่วงเนี่ยเราจะเก็บไปเพื่อทำการบ่มนะคะนี่ บ่มแล้วก็ ให้มันสุกเนาะ เอาไว้ ให้แม่กินโหเยอะมากเลย เราไม่มีตะกร้อปลูกนะแล้วตะกร้อเก็บนะคะเราก็ใช้ไม้สอยเอาสอยไปเลยพี่สาวนี่ สู้ชีวิตมากพี่สาว แอดก็นั่งดูเฉยๆนี่แหละค่ะ <laughs> กับถ่ายวิดีโอ <laughs> หมดแล้วเหรอ คือถ้าเอาไว้เนี่ยน้องกระรอกก็มากินหมดเลยนะคะทั้งกล้วยทั้งอะไรเนี่ยถ้าเราไม่มารีบมาเก็บเนี่ยกระรอกเขาก็จะ กินของเราหมดนะคะ เนี่ยมันคือมันสอยแล้วมันก็ตกลงไป ในบนกระสังกระสีนะคะเราก็ไม่สามารถที่จะ เอาลงมาได้ ดูค่ะแห้งแล้งมากมะม่วงก็ยังเกิดได้สุดยอดมะม่วงทนได้นะคะ ก็ถ้าใครชอบที่แอดรีวิวสวนของแอดนะคะวันนี้ก็ได้มาเก็บมะม่วงเดี๋ยวก็จะไปทำการเก็บผักบุ้งต่อนะคะก็ถ้าใครชอบวิดีโอนี้ช่วยกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าฝากคอมเมนต์ค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ